สวัสดีทุกคนค่ะ ใครเข้ามาแล้วกดคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะ ภาพเสียงชัดไหมนะคะ สวัสดีนะคะ ตามนัดนะคะ วันนี้ อ่า สองทุ่มครูเลทไปนิดนึงเนาะ เนื่องจากนั่งเซตไลฟ์อยู่นะคะ ทำคนเดียว <laughs> อ่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอเช็คภาพเช็คเสียงก่อนนะ แป๊บนึงนะ ภาพมาเสียงมาไหม โอเค แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวปุ๋ยขอเช็คภาพเช็คเสียงก่อนนะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปสมัครปุ่มไลฟ์สดบน Shopee นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ บน Shopee เนี่ย ทำยอดขายกันแบบว่าถล่มทลายมากนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่นะคะ เขาโกยยอดกันจากไลฟ์สดนะคะ แต่ว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะว่าสมัครไลฟ์สดบน Shopee ยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาพาทำนะคะ มาไหม เสียงขึ้นไหม
ตอนนี้นะคะบน Shopee เนี่ย
โอเค
ทำยอดขายกันแบบว่าถล่ม
เสียงมา แต่ว่าเสียงค่อยไปนิดนึงใช่ไหมทุกคน ใครเข้ามาดูนะคะ กดคอมเมนต์เข้ามาบอกปุ๋ยหน่อยนะ เดี๋ยวนะ เสียงมันค่อยไปไหม
เสียงมาแต่ว่าเสียงค่อยไปนิดนึงใช่ไหม
เดี๋ยวขอเถิบเข้ามาใกล้ๆไมค์ก่อน
ใครเข้ามาดูนะคะกดคอมเมนต์เข้ามาบอกปุ๋ยหน่อยนะ เสียงมันค่อยไปไหม
ขอขยับก่อน ขยับก่อน โอเค อ่ะ มันอาจจะอยู่ไกลไมค์ตัวเครื่องเกินไปนิดนึง อ่ะ โอเค
โอเค
ไลฟ์นี้จะไม่ได้เก็บไว้ให้ดูนะทุกคน ใครเข้ามาเรียนทันนะคะ ก็เอาสมุดปากกามาจดนะคะ เพราะว่าไลฟ์จบนะคะ ปุ๋ยจะลบเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ไม่เก็บ ไม่ ไม่เก็บไว้ อ่า ไม่ได้เก็บไว้ให้ดูย้อนหลังนะคะ ใครมีสมุดปากกานะคะ อยากจะเอามาจด จดได้จดนะ ใครอยากจะไปไลฟ์ขายนะคะบน Shopee แต่ว่า อ่าไม่มีปุ่มไลฟ์สดนะคะ แล้วก็สมัครไม่เป็นนะคะ เดี๋ยววันนี้ปุ๋ยจะมาพาทำนะคะ พาทุกคนทำ อ่าสมัครปุ่มไลฟ์สดนะคะ บนแอป Shopee อ่าเมื่อก่อนเนี่ย ร้านที่จะได้ปุ่มไลฟ์สดนะคะ จะได้รับเชิญจาก Shopee นะคะ แต่ปัจจุบันเนี้ย Shopee เขาให้เราสมัคร ขอใช้งานปุ่มไลฟ์สดได้แล้วนะคะ ทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee นะคะ ส่วนของ TikTok นั้นน่ะ ถ้าเราทำผ่านกฎเกณฑ์เงื่อนไขของเขาก็คือมีเพื่อนครบ หนึ่งพัน คนนะคะ เราก็จะได้ปุ่มไลฟ์สดเลยนะคะ แต่ว่าของ Shopee เนี่ย เนื่องจากเขาไม่ใช่แพลตฟอร์มที่เป็นโซเชียลมีเดียเนาะ เขาเป็นแพลตฟอร์ม Marketplace นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาให้เราสามารถสมัครใช้งานได้เลยนะคะอ่าใครเข้ามานะคะ กดคอมเมนต์ทักทายเข้ามาบอกครูหน่อยนะ
นะคะก็ เมื่อก่อนเนี่ยร้านที่จะได้ปุ่มไลฟ์สดนะคะจะได้รับเชิญจาก
ได้ยินเสียงชัดไหมทุกคนอ่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ย Shopee
โอเค ชัดนะอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ อ่ะเดี๋ยวปุ๋ยจะไปพาทุกคนสมัครนะคะไลฟ์นี้ปุ๋ยจะไม่ได้เก็บไว้ให้ใครมาดูย้อนหลังนะคะถ้าใครมีสมุดปากกาอยากจะจดนะคะสามารถจดได้เลยนะ อ่ะ โอเค ไปที่แอป Shopee นะคะ กดจิ้มเข้าไปอ่ะ อันนี้อันนี้เป็นอ่า account ที่ปุ๋ยเพิ่งจะสมัครแล้วก็เปิดร้านค้านะคะจะเห็นได้จากยอดผู้ติดตามนะคะยอดผู้ติดตามเนี่ยมีแค่คนเดียวเองนะคะแต่สามารถ อ่าสมัครปุ่มไลฟ์สดมานะคะเนี่ยเดี๋ยวปุ๋ยจะให้ดูนะคะอ่า บรรทัดที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าบรรทัดที่ห้านะเนี่ยจากตรงเนี้ย บรรทัดที่ห้าทุกคนจะเห็นคำว่า Shopee Live เห็นไหมคะอ่าเนี่ยอันนี้ปุ๋ยก็ เกิดจากการที่ปุ๋ยสมัครนะคะสมัครขอใช้ฟังก์ชันนี้นะคะขอปุ่มนี้กับทาง Shopee มานะคะ เนื่องจากร้านค้าเราเนี่ยเป็นร้านค้าใหม่ถ้าจะรอให้ผู้ติดตามนะคะครบเกณฑ์ของเขาอ่ายี่สิบคนหรือยี่สิบห้าคนเนี่ยปุ๋ยจำไม่ได้แล้วถึงจะได้ปุ่มไลฟ์คงจะต้องใช้เวลา สักพักหนึ่งเลยนะคะอ่าเพราะฉะนั้นเราอยากจะรีบรีบอ่าใช้งานฟังก์ชันนี้นะคะเราก็ใช้วิธีทางลัดเลยก็คือสมัครได้เลยนะคะอ่าคราวนี้วิธีการสมัครสมัครยังไงนะคะ เลื่อนลงมา ด้านล่างนะคะอ่าบรรทัดแถวล่างสุดเลยนะคะ มาทางขวานะคะจะเห็นคำว่าฉันนะคะทุกคน อ่าให้ทุกคนจิ้มเข้ามาที่คำว่าฉันนะคะ อ่ะ อันนี้ของปุ๋ย เนื่องจากปุ๋ยเข้าหน้าเนี้ยไว้ก่อนอยู่แล้วนะคะ พอปุ๋ยเปิดเข้ามาในแอปมันก็เลยมาที่หน้านี้เลย แต่เวลาที่ทุกคนนะคะ เพิ่งจะเข้ามาในหน้าแอป Shopee ปกติแล้วมันจะมันมันจะอยู่หน้าแรกแบบนี้ถูกไหมคะ อ่ะ ถ้าของใครจิ้มเข้ามาในแอป Shopee แล้วมันเป็นหน้าแรกแบบนี้นะ ให้จิ้มไปที่คำว่าฉัน อ่า บรรทัดล่างสุดนะคะ มุมขวาด้านล่างสุดเลย อ่ะ จิ้มมาที่คำว่าฉันแบบนี้นะ แล้วก็เลื่อนมาล่างสุดเนี่ย จะเห็นคำว่า Chat with Shopee นะคะ ให้ทุกคนจิ้มเข้าไปที่คำว่า Chat with Shopee ได้เลย อ่า จิ้มเข้ามาตรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนกับ อ่า มันมีทั้ง เอ ไอ นะคะ มีทั้ง เอ ไอ ที่ตอบเรา แล้วก็มีทั้งพนักงานนะคะ ที่ อ่า มาพิมพ์ตอบให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทุกคนพิมพ์เข้าไปเลยว่า สมัครไลฟ์สดนะคะ อ่ะ ปุ๋ยใช้วิธีนี้เลยนะ ง่ายๆ เราไม่ต้องไปค้นหาอะไรให้มันยุ่งยากวุ่นวาย เข้าไปในหน้าแชทตรงเนี้ย แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยว่าสมัครไลฟ์สด อ่ะ เสร็จแล้วก็กด send นะคะ อ่ะ กดส่งไป อ่ะ คราวนี้ Shopee เขาก็จะขึ้นมาเป็นข้อความแบบนี้มาให้เรานะคะ อ่ะ เขาก็จะบอก อ่ะ สามารถเริ่มไลฟ์ได้ยังไง Shopee Live ทำยังไงบ้าง อะไรอย่างเงี้ย เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ เราจะเห็นตรงคำว่าหมายเหตุ เห็นไหมทุกคน อ่ะ ที่มันเป็นตัวหนังสือ อ่า สีน้ำเงินนะคะ ตรงเนี้ยเขาบอกว่ายื่นคำขอสำหรับเข้าใช้ฟีเจอร์ไลฟ์สดนะคะ ก็คือฟีเจอร์เนี้ยแหละ ฟีเจอร์ไลฟ์สดเนี่ย อ่า โดยคำขอจะได้รับการพิจารณาเพื่ออนุมัติภายใน สาม วันนะคะ สาม สามถึงห้าถึงเจ็ดนะคะ แล้วแต่บาง account อาจจะใช้ระยะเวลาไม่เหมือนกันนะคะ อย่างของปุ๋ยเนี่ย อ่า เนื่องจากปุ๋ยเป็น account ใหม่เนาะ account เนี้ยปุ๋ยเพิ่งจะเปิดนะคะ ก็จากการที่เอามาสอนนักเรียนในคลาสนี่แหละ แล้ว อ่า account ใหม่เพิ่งเปิดของปุ๋ยเนี่ยใช้เวลา เจ็ด วัน บางคนอาจจะเร็วกว่านั้น บางคนอาจจะ สาม วัน บางคนอาจจะ ห้า วัน แต่ละ account คือเขาจะใช้เวลาระยะเวลาในการตรวจสอบที่ไม่เท่ากัน แต่ แต่โดย อ่า โดยเฉลี่ย อ่า ทั่วๆไปแล้วไม่เกิน เจ็ด วัน ไม่เกิน หนึ่ง สัปดาห์นะคะ เราก็จะได้ปุ่มไลฟ์สดนะคะ ทุกคนจิ้มเข้าไปที่คำว่ายื่นคำขอใช้ฟีเจอร์นะคะ อ่ะ กดจิ้มเข้ามา อ่ะ เนี่ย อันเนี้ยของปุ๋ยคือปุ๋ยลงทะเบียนสำเร็จแล้วนะคะ เนี่ย เวลาที่เราจิ้มเข้ามาตรงคำเนี้ย ยื่นคำขอตรงเนี้ย เขาจะให้เรากรอกข้อมูลรายละเอียดสำหรับคนที่เพิ่งจะสมัครครั้งแรกนะ แต่อันเนี้ยของปุ๋ยสมัครผ่านแล้วนะคะ มันก็เลยขึ้นเป็นข้อความแบบนี้สำหรับของทุกคนนะคะ ใครที่ อ่ายังไม่เคยยังไม่เคยมีปุ่ม Shopee Live เลยนะคะ เวลาที่คุณจิ้มเข้ามาตรงเนี้ยเขาจะให้คุณกรอกข้อมูลรายละเอียดนะคะ คุณก็กรอกใส่ไปตามนั้นน่ะเขาจะบอกเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะคะ มันกรอกไปตามลำดับขั้นของเขาได้เลย พอเรากรอกข้อมูลรายละเอียดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะคะ ก็ให้เรากดส่งข้อมูลนะคะ สมัครเข้าไปทางระบบมันก็จะแจ้งเตือนเรามาว่าได้รับข้อมูลการสมัครใช้งานฟังก์ชันนี้ของเราแล้วนะคะ จะใช้เวลาตรวจสอบประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะอ่าแล้วพอเวลาที่เขาตรวจสอบว่าเราผ่านแล้วนะคะ ปุ่มปุ่ม Shopee Live มันก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้เลยนะคะอ่ะมันจะโชว์มันจะโชว์ขึ้นมาให้เราเห็นตรงนี้เลย ทุกคนก็คอยมาตรวจสอบดูตรงนี้เอานะคะ ของปุ๋ยเนี่ยอ่าในช่วงที่เขาใช้เวลาตรวจสอบอยู่ช่วงเวลาที่ปุ๋ยยื่นเรื่องสมัครเข้าไปเนี่ย ไปเช็คตามไปเช็คที่อีเมลแล้วมันไม่มีข้อความแจ้งเตือนมาจาก Shopee นะคะ แต่คือมาเห็นอีกทีนึงคือปุ่ม Shopee Live มันก็เด้งขึ้นมาให้ใช้งานได้เลยนะคะอ่าอันเนี้ยสำหรับร้านค้านะคะ แล้วเวลาใช้งานใช้ยังไงอ่ะพอเราได้ปุ่ม Shopee มาแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้งานเนี่ย ปุ่มอันเนี้ยเขาก็อาจจะยึดคืนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้มาแล้วนะคะ ก็ให้เราเข้าไปไลฟ์นะคะอ่ะ Shopee เนี่ยเขาก็จะมีนะคะสามารถที่จะสร้างไลฟ์หรือแจ้งเตือนหรือดูประวัติการไลฟ์อะไรย้อนหลังได้ แล้วก็สามารถที่จะทดลองไลฟ์ก่อนได้นะคะอันนี้ปุ๋ยจะกด test ให้ดูนะคะอ่ะอันนี้คือยังไม่ได้ไลฟ์จริงนะ คือเรากดทดลองก่อนอ่ะเราจะเอาสินค้าตัวไหนเพิ่มเข้าไปอ่ะเนี่ยเราก็กดเพิ่มเพิ่มภาพหน้าปกก่อนนะคะ ภาพหน้าปกตรงนี้เราจะเอารูปภาพอะไรใส่เข้าไปก็จะเป็นรูปสินค้าก็ได้ หรือว่าจะเป็นรูปพาดหัวนะคะ โปรโมชั่นร้านค้าที่จะเซลล์พิเศษเฉพาะวันนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยลดแลกแจกแถมอะไรเราก็เอาภาพหน้าปกมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วพอเราใส่ภาพหน้าปกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็ให้เรากดไปที่คำว่าเพิ่มสินค้านะคะอ่ะมันก็จะมีอ่าสินค้าในหน้าร้านค้าของเรานะคะ ขึ้นมาให้เราเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นเป็น account ที่ปุ๋ยสมัครไว้สอนนักเรียนนะคะ แล้วปุ๋ยลงอ่าลงสินค้าเป็นตัวอย่างนะคะ เพิ่งจะลงไปสามรายการมันก็เลยไม่ได้มีสินค้าให้เลือกเพิ่มเยอะเท่าไหร่ แต่สำหรับคนที่เอาสินค้าขึ้นมาขายนะคะ แล้วคุณลงสินค้าอ่าหลายๆตัวเนี่ย มันก็จะเด้งขึ้นมาให้คุณเลือกสินค้าของคุณเนี่ยเพิ่มเข้ามาใส่ในหน้าไลฟ์นะคะ ว่าคุณจะเอาสินค้าตัวไหนมาไลฟ์ขายบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็กดจิ้มไปอ่ะกดจิ้มอ่ะจิ้มไป เสร็จแล้วปุ๊บกดเพิ่มนะคะอ่ะสินค้าที่เราจะไลฟ์ขายในวันนี้มันก็จะถูกเพิ่มมาตรงนี้นะคะอ่ะถูกเพิ่มมาตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยอันนี้อ่ะใส่หัวเรื่องอ่ะอย่าลืมใส่หัวหัวเรื่องด้วยนะอ่ะอันนี้เดี๋ยวปุ๋ยจะลองอ่า test ให้ดูเลยนะ ถ่ายภาพอ่ะเดี๋ยว เลือกจากที่มีอยู่ อ่ะ เดี๋ยวจะลองใส่รูปภาพให้ดูเลย เดี๋ยวจะลองกด test ให้ดูนะคะว่า test ยังไงนะคะ อ่า เอาเป็นเสื้อสูทตัวนี้แล้วกัน อ่ะ อ่ะ เวลาที่จะย่อรูปขยายนะคะ เราก็ใช้สองนิ้วเราเนี่ยแหละ จิ้มไปที่รูปนะ อ่ะ แล้วก็ย่อลง อ่ะ ย่อได้ไหม อันนี้ขนาดไม่พอดีนะคะ ย่อแล้วมันไม่เต็มจอ อ่ะ มันให้ได้แค่นี้ อ่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วกดเซฟนะคะ อ่ะ รูปภาพมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ อ่ะ เราก็ใส่หัวเรื่องที่เราจะไลฟ์วันนี้ วันนี้ อ่า จะใส่อะไร สมมติว่ามีสินค้าลดราคาพิเศษ อ่ะ สินค้าลดราคาพิเศษเฉพาะวันนี้ อ่ะ สินค้าลดราคาพิเศษ อ่ะ เฉพาะไลฟ์นี้ก็ได้ อ่ะ เฉพาะไลฟ์นี้นะคะ อ่ะ ปุ๋ยจะใส่ให้ดูประมาณนี้นะคะ คร่าวๆ ทุกคนไป create อ่า ใส่ของตัวเองได้เลยนะ จะเป็นอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลย เสร็จแล้วกดต่อไป อ่ะ อ่ะ เวลาที่เราจะไลฟ์นะคะ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ สินค้าที่เราเลือก อ่ะ เราก็กดจิ้มมาตรงคำว่าแสดงสินค้า เราจะเอาสินค้าตัวไหนขึ้นมาแสดงก่อนนะคะ เราก็เลือกกดจิ้มตรงนี้ได้เลย อ่ะ สมมติปุ๋ยจะเอาผ้า อ่ะ เสื้อ เสื้อตัวนี้นะ เสื้อสูททวิตตัวนี้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดเริ่มไลฟ์นะคะ อ่ะ กดเริ่มไลฟ์ อ่ะ จะใช้แจก coin หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้ ถ้าแจก coin เนี่ย เราต้องไปเติม เราต้องไปเติมเงินนะคะ เพื่อซื้อ coin แล้วก็มาใช้แจกนะคะ อ่ะ มันก็จะมีให้เราเลือกงบประมาณว่าเราจะ อ่า ใช้งบประมาณในการเติม coin เพื่อมาแจกในไลฟ์เนี่ยเท่าไหร่นะคะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ ห้าร้อย นะคะ ห้าร้อย หนึ่งพัน พันสอง สองพัน หรือเราจะกด อ่า จิ้มงบประมาณ ตั้งงบประมาณเองก็ได้นะคะ แล้วก็จำนวน จำนวน coin ต่อการเก็บหนึ่งครั้งเนี่ย เราจะให้ อ่า ลูกค้าที่เก็บ coin หนึ่งครั้งเนี่ย อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า มูลค่าของ coin นะคะ เท่าไหร่ อ่า มันก็จะมีตั้งแต่ ศูนย์จุดสองห้า ศูนย์จุดสองศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะคะ อ่ะ อันนี้ถ้าเทียบเป็น เป็นเงินนะคะ อ่ะ ก็เป็นเหมือนแบบสตางค์อ่ะ อ่ะ ศูนย์จุดสองห้า สตางค์ อะไรอย่างเงี้ย ศูนย์จุดสองศูนย์ สตางค์ ประมาณนี้นะ อ่ะ เราจะกำหนดให้ อ่า มูลค่าของ coin หนึ่ง coin เนี่ย มันเท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาจิ้มเอาตรงนี้นะคะ แล้วแต่เราเลย พอเสร็จเรียบร้อย เราเลือกตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็กดบันทึกนะคะ อ่า อันนี้ปุ๋ยจะไม่ได้กดขึ้นไลฟ์ให้ดูนะ อ่า อันนี้กดให้ดูคร่าวๆ อ่ะ ทุกคนก็ ลอง ไปใช้งานนะคะใครที่มีร้านค้าอยู่บน Shopee นะ แล้วอยากจะไลฟ์สดขายนะคะ แล้วยังไม่มีปุ่มไลฟ์สดวันนี้ปุ๋ยมาบอกนะคะว่า ช่องทางการสมัครเพื่อให้เราได้ปุ่มไลฟ์สดเนี่ย ทำยังไงนะคะจิ้มเข้าไปตรงไหนถ้าใครมาดูไลฟ์นี้ไม่ทันนะคะก็เสียใจด้วยนะคะเพราะว่าไลฟ์นี้จบนะคะเดี๋ยวปุ๋ยจะลบเลยปุ๋ยจะไม่ได้เก็บเอาไว้ให้ใครมาดูย้อนนะคะเพราะว่าอันนี้เป็น อ่าเป็นข้อมูลที่ปุ๋ยเอาไว้สอนนักเรียนในคอร์สแต่วันนี้อยากจะมาแชร์มาแบ่งปันนะคะกับนักเรียนทางหน้าเพจนะคะเพราะมีหลายๆคนถามว่าครูคะหนูเพิ่งจะสมัคร account เปิดอ่าร้านค้าไปอ่ะแต่ว่าอยากจะไลฟ์สดแล้วหนูจะต้องทำยังไงนะคะอันนี้ครูมาแชร์ให้ฟรีนะคะแต่จะไม่ได้เก็บไว้ให้ใครมาดูย้อนหลังนะคะแล้วก็อันเนี้ย มันเป็นการไลฟ์แบบ แบบที่เรามีหน้าร้านบน Shopee นะคะแล้วก็มันจะมีการไลฟ์อีกรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้ คนเข้าไป ไลฟ์กันเยอะมากแล้วก็ทำเงินกันได้เยอะมากนะคะก็คือการไลฟ์ขายแบบนายหน้านะคะบน Shopee นะคะ ซึ่งการวิธีวิธีที่จะสมัครปุ่มไลฟ์เพื่อไลฟ์ขายแบบนายหน้านะคะอันนี้ขออุบไว้นะคะขอเอาไปบอกนักเรียนในคอร์สนะคะอ่ะอันนี้มาแชร์ให้สำหรับ คนที่มีหน้าร้านมีร้านค้านะคะแต่การไลฟ์แบบ นายหน้านะคะมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะการเพิ่มสินค้ามันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งอันเนี้ยอันเนี้ยครูมีสอนในคอร์สนะคะเป็นคอร์สอ่า นายหน้านะคะสำหรับคนที่เรียนนายหน้ากับครูนะอ่า Shopee Lazada แล้วก็ TikTok นะคะเดี๋ยวครูก็จะ อ่าไปสอนนักเรียนนะคะในคอร์สนะคะใครที่อยากจะรู้วิธีการไลฟ์สดนะคะขายแบบนายหน้าบนแอป Shopee นะคะที่เขาทำค่าคอมกันหลักหมื่นต่อวันนะคะทำยอดขายกันหลักแสนต่อวันเขาทำยังไงนะคะสมัครยังไงไลฟ์ยังไงนะคะไปเจอกันได้ในคอร์ส นายหน้า Shopee Lazada แล้วก็ TikTok นะคะอ่ะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะเดี๋ยววันนี้ครูมีราคาพิเศษให้นะคะอ่ะมีนักเรียนหลายคนถามมานะคะ อ่ะ โอเค อ่ะถ้าใครสนใจนะคะคอร์สนายหน้านะคะ คอร์สนายหน้า Shopee Lazada แล้วก็ TikTok นะอ่า สามแพลตฟอร์มนะคะปกติเนี่ย ราคาปกตินะคะอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะแต่วันนี้ครูให้ราคาพิเศษนะคะ สิบคนแรกเท่านั้นนะคะที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะอ่า ไม่ได้มีสอนเฉพาะการไลฟ์ขายแบบนายหน้านะคือครูสอนทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการไปโพสต์ขายนะคะตามโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆแล้วก็การทำคลิปรีวิวขายนะคะ Shopee Lazada แล้วก็ TikTok ทำยังไงนะคะแล้วก็ณปัจจุบันเนี้ย การไลฟ์ขายเนี่ยเนื่องจากมันทำได้ง่ายแล้วก็ทำเงินได้เยอะนะคะแล้วก็หลายๆคนเนี่ย ทำยอดกันได้แบบ เยอะมากๆนะคะครูก็เข้าไปขายครูเข้าไปขายอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะคือค่าคอมได้เยอะมากนะคะทุกคนอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็เลยเอามาแชร์ให้นะคะสำหรับ อ่าคนที่อยากจะเข้าไปไลฟ์บน Shopee นะคะแต่ ไม่รู้ว่าสมัครปุ่มไลฟ์ยังไงนะคะบางคนไม่รู้ว่า อ่ามันสมัครขอใช้ปุ่มไลฟ์ได้นะคะบางคนคิดว่าเอ้ยอาจจะต้องรอให้ Shopee เนี่ย อ่าส่งคำเชิญมาเท่านั้นถึงจะ ถึงจะไปไลฟ์ได้นะคะปัจจุบันนี้ Shopee ให้เราสมัครขอใช้ปุ่มไลฟ์ได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจนะคะ อ่าอยากจะไปไลฟ์ขายของบน Shopee นะคะก็ไปสมัครตามวิธีที่ครูบอกนะคะแล้วคุณจะได้ปุ่มไลฟ์สดมานะคะตอนนี้นะคะ การไลฟ์ขายบน Shopee นะคะเป็นช่องทางที่ทำเงินได้เร็วมากนะคะแล้วก็การขายแบบนายหน้าการไลฟ์ขายแบบนายหน้าบน Shopee นะคะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ เป็นขุมทรัพย์นะคะเป็นขุมทรัพย์เงินแสนนะคะอยู่บน Shopee ถ้าเกิดว่าใครที่ไลฟ์เป็นไลฟ์เก่งๆนะคะ คุณไม่ควรที่จะพลาด Shopee Lazada นะคะแล้วถ้าอยากจะเรียนรู้ว่าไลฟ์ขายแบบนายหน้าทำยังไงนะคะก็มาเจอกันในคอร์สได้นะคะครูจะสอนคุณทั้งสามแพลตฟอร์มเลย Shopee Lazada แล้วก็ TikTok นะคะราคาปกติอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย นะคะวันนี้ให้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะคะเหลือ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเฉพาะสิบคนแรกเท่านั้นนะคะอ่าไลฟ์นี้จบนะคะเดี๋ยวครูจะลบเลยนะคะไม่ได้เก็บไว้ให้ใครมาดูย้อนเนาะอ่าถ้าใครอยากจะเรียนรู้เรื่องการไลฟ์แบบนายหน้านะคะก็มาเจอกันในคอร์สได้นะคะถ้าใครอยากจะไลฟ์ขายแบบอ่าร้านค้านะคะมีหน้าร้านก็สมัครเข้าไปตามช่องทางที่ครูอ่าสอนในตอนต้นนะคะโอเคถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจที่จะลงเรียนคอร์สนายหน้า Shopee Lazada แล้วก็ TikTok นะคะสามารถจิ้มลิงก์ ไลน์ แอดนะคะหรืออ่าทัก ไลน์ แอดมาที่ แอดโค้ชปุ๋ยได้เลยนะคะเนี่ย ไลน์ แอดครูขึ้นเอาไว้ให้ตรงนี้แล้วนะคะเนี่ยตรงเนี้ยสีเขียวๆตรงนี้นะคะ ไลน์ แอด แอดโค้ชปุ๋ยนะคะอ่าแล้วก็เดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์อ่าไว้ในคอมเมนต์ให้นะคะสามารถกดจิ้มลิงก์ ไลน์ แอดเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็บอกว่าแล้วก็จิ้มไปที่รูปภาพนะคะในอ่าใน ไลน์ แอดนะคะจะมีรูปภาพอยู่จิ้มเข้าไปที่รูปภาพว่าสมัครคอร์สนายหน้านะคะเดี๋ยวแอดมินจะส่งรายละเอียดการชำระค่าเรียนให้นะคะหลังจากชำระค่าเรียนแล้วคุณสามารถเข้าไปนั่งเรียนได้เลยนะคะแล้วก็เรียนย้อนหลังได้ตลอดชีพนะคะไม่มีจำกัด อ่า ไม่มีจำกัดอายุนะคะในการเข้าเรียนคุณสามารถที่จะเข้ามาเรียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเรียนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะคนที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถทำนายหน้าได้นะใครที่อยากจะ อ่าทำนายหน้าแต่ว่าอยู่ต่างประเทศอ่าไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถ ทักแชทมาพูดคุยสอบถามกับครูได้เพราะว่าครูก็มีนักเรียนในคอร์สหลายคนนะคะที่อยู่ต่างประเทศแล้วเขาอยากจะทำนายหน้านะคะอ่าครูก็จะ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เป็นที่ปรึกษานะคะว่าสมัครยังไงทำยังไงคนที่อยู่ต่างประเทศสามารถทำได้นะคะแต่ว่าอาจจะมีรายละเอียด detail ที่ อ่าละเอียดกว่า คนที่ทำนายหน้าในประเทศนะคะทำได้เหมือนกันแต่ว่ามันจะมี detail รายละเอียดที่ที่ ที่ละเอียดกว่านิดนึงนะคะเดี๋ยวครูจะให้คำแนะนำปรึกษานะคะสำหรับนักเรียนที่อยู่ต่างประเทศแล้วอยากจะทำนายหน้านะคะอ่าทำได้เหมือนกัน โอเคสำหรับไลฟ์นี้นะคะเดี๋ยวครูก็จะลงขอลงไลฟ์แล้วนะใครสนใจทักมาที่ ไลน์ แอด แอด โค้ชปุ๋ยปานิยาตรงนี้นะสีเขียวๆด้านบนตรงเนี้ยตรงข้างบนเนี้ยเนี่ยสีเขียวตรงนี้นะคะอ่ะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ครูไปแล้วนะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะใครเข้ามาอ่าไม่ทันนะคะอ่ะเอางี้ เดี๋ยวถ้าไลฟ์จบแล้วลบเลยก็จะหาว่าใจร้ายเกินไปนะครูให้ครูทิ้งไว้ให้ดูถึงสามทุ่มครึ่งก็แล้วกันนะคะสามทุ่มครึ่งใครที่มาดูไม่ทันตอนต้นนะคะดูได้ถึงสามทุ่มครึ่งหลังจากสามทุ่มครึ่งไปแล้วครูจะลบเลยนะคะใครที่ ดูแล้วกลัวจะจำไม่ได้เอาปากกามาจดนะคะอ่ะจดได้จดเลยนะคะสามทุ่มครึ่งไปแล้วครูจะลบทันทีนะคะโอเคค่ะสำหรับไลฟ์นี้ก็เท่านี้นะคะแล้วเจอกันในไลฟ์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ